ไหมนี่ ป๋าบิ๊กเนี่ยถามแล้วแดนเซอร์สวยไหม
โอ้
เออจริงเลย
ห้องปอดเขาอะสิ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปสมัครเป็นแดนเซอร์แทนได้เปล่า
โอ้โห
ไม่ต้องห้ามานะเดี๋ยวกูเต้นเองเลย เออ
แม่จะเต้นเองเดินยังไม่คล่องเลย
นี่
นี่จะไปยากเลยนะแกกลัวผัวแกจะชอบแดนเซอร์คืนนี้แกก็แต่งเต้นให้มันดูเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แสดงว่าเคยให้เมียทำมาสิท่า
โอ้ยเมียข้าไม่แต่งหรอกแดนเซอร์เมียข้าใส่ชุดพยาบาล
น่ะ
ข้าเล่นคนป่วยกับคุณหมอกันตลอด แก
เมียมันชอบไปนี่คนใส่ชุดยามแกไม่รู้หรอ
มึงนี่รู้บ้านกูทุกเรื่องเถอะนะ
เอานี้เอาเรื่องของเราดิป้า
เออเอา
เบื่อ
คนท้องมึงทิ้ง
จนเนี่ยจนมานานแล้วเมื่อไหร่จะรวยสักที
แม
นั่นนะสิไม่
่
ก็
รวยสักทีเลยพี่กระถินฉันก็น้อยอกน้อยใจโชคชะตาน่ะ
เนี่ย อีบน
คนเรานะมันเลือกเกิดกันไม่ได้
ถูก
แต่ว่าเรานะก็เลือกที่จะใช้ชีวิตให้มันดีได้ไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
พ่อกับแม่เราเนี่ยเขาไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้ทิ้งสมบัติไว้ให้แต่เขาก็ทิ้งวิชาความรู้ไว้ให้พี่
ก็จริง
นี่พี่กระทินเนี่ยเป็นหม้อยาประจำหมู่บ้านเลยนะ
อืม
นี่แถวสมุทรสาครนี่แถว
เข้าได้
เฮ้ยพูดไปพูดมาพี่มึงจะออกหมอนแล้วนะ
เข้าได้ สมุทรสาคร
เอา ก็แถวนี้มอนเยอะมึงไม่รู้เหรอ
เออ
อ๋อ
นั่นแหละลูกครึ่งลูกครึ่ง
อ่ะ
นี่ไม่มีใครเก่งเกินพี่อีกแล้ว
โอ้ถูก
หม้อยาท่าชะโลงยังซื้อ
ยังซื้อเข้าไม่ได้เลย
เออกูว่าพูด พูดไทยเถอะพูดไทยเถอะ
มึง ไม่ต้องสงสัยที่แกพูดผิดพูดถูกแกทะเลาะกับผัวแกได้แหละ
เฮ้ยมีผัวที่ไหนนะพี่
เฮ้ย
เออไม่มี
กฐินยังโสด
ไม่มีไม่มี
เออ ชอบอำจังเลยยังโสดอยู่
เออทำไมหมอยาท่าฉลง
สู้พี่ไม่ได้เลยนี่
แกเก่งขนาดไหน
เดี๋ยวจะคุยให้ฟังสักหน่อย
เอาว่ามา
อ่ะคุยเลยอ่ะ
นี่ไอ้คนหลังวัดเนี่ยมันชื่อไอ้ทิดบิ๊กอะ
เออ อ่า
ทำไมล่ะเขาเป็นอะไรอ่ะ
โอ้โห
ไอ้บิ๊ก ไอ้บิ๊กไอ้ผัวอีจุ่มมะนะ
เอออ๋อเมียชื่อจุ่มเหรอ
เอ้าเมียมันชื่อจุ่มเหรอ
ไอ้ที่เป็นพม่าอยู่มหาชัยเนี่ย
อ๋ออ๋อ
อ๋อชื่อจุ่มที่ค่ายละช่องเหรอ
เอ้านี่แกรู้แล้วเนี่ย
กูก็เพิ่งรู้นี่แหละ
เออ
โอ้ไอ้ป้าพาซวย
นั่น กูถึงว่านี่ขายลอดช่องอยู่พักหนึ่งแล้วก็หยุดขายไปเลย
ขายอะไรขายเจ๊งทั้งคืนมันไม่ได้อยากขายหรอกมันไปหาแม่ค้า
ก็ทุกทีถามว่าบิ๊กไปไหน
ไปเอาละจ้อง
แล้ววันนั้นถามตอบว่าอะไร
ไปเอาจุ่ม
แล้วลอดช่องที่จุ่ม
มึงอย่ากระซิบดิเดี๋ยวกูลวน
แม่
กูต้องกระซิบไหมฮะมึงไม่กล้าพูดหรอก
มึงสองคนบ้านอยู่แฟดปะเนี่ยฮะ
อันนี้แกเก่งยังไงหมอยาแก
นี่ไอ้ทิศบิ๊กที่อยู่หลังบ้านเนี่ย
เออ
เอา
โอ้ได้ข่าวว่าโดนเมียตีอะ
ผัว
โอ้โห
อืม
ขานี่เดินไม่ได้เลย
โอ้เป็นเยอะนะน่ะ
โอ้
เออนี่นอนติดเตียงเลยบิ๊กอะ
ทำไงอ่ะ เอาเอาเอา
นี่ เมียมันอีจุ่มมาห้าพี่กระทินสงสารผัว
เอา
อ่า
เดินก็ไม่ได้โอ้ลิ้นปากเปิกนี่พูดแทบไม่ได้เลย
โอ้โห
อ่า
ลิ้นแข็งหมด
อืม
พูดได้คำเดียว
ว่า
จุ๋ม
โอ้โห
โอ้
เดียว
เออ
คำเดียวจู
น่าสงสารนะเนี่ย
สงสารเลยปรุงยาสูตรพิเศษไปให้กินเลย
เออดีดี
นี่
อ่า
ดี
ทิดบิ๊กมันกินได้ เจ็ดวันเท่านั้นแหละ
เออเป็นไง
มันพูดได้สามคำเว้ย
โอ้โห
โอ้
พี่รักจุ๋ม
จุ๋มจุ๋มจุ๋ม
เฮ้ยวานบอกให้บิ๊กเลิกแดกยาเถอะ แกสู้เขาไม่ได้หรอก
ทำไม
แกรู้จักแม่เจ้าของครัวเจ้าพญาไหม
เฮ้ย
เออรู้จักรู้จัก
ท่านรู้
ทำไมมึงรู้จัก
เมื่อก่อนแกไม่ได้ใส่แว่นนะ
เอาเหรอ
เอ้า
เมื่อก่อนนี้แกโอ้โหนี่สวยทุกวันนี้ก็ยังสวยมาหาข้า
จริงเหรอเหรอ
ทำไมอ่ะ
ตามองไม่ค่อยเห็นเลย
เออตาพร่าตาเบลอเหรอ
ตาพร่านี่แกเชื่อ
เออ
อ๋อ
ไหมข้าเอายาสูตรพิเศษเลยยายอดตา
อ๋อ
เออ
แม่ยอดเช้ากลางวันเย็นเลยทุกวันนี้แกดูเป็นไง
เอ้าเห็นไหมตาใสนะดูนี่ภาพชัดเลย
ชัดอะไรที่พายไส้แว้นอยู่นะ
<laughs>
ก็ได้ยากูไปใส่
ไม่ใช่เข้ามาดูลิเกนี่ไฟมันแรงก็ต้อง
เออ
เออเซฟตา
กองแสงกองแสง
แล้วมึงดูเวลากูเล่นมุกเมื่อกี้แม่ทำเงี้ย น่าจะย่อจริงๆหยอกหยอกเราเล่น
นี่ก็พูดไปนะถึงว่าเนี่ยไม่รวยสักทีเนี่ยปรุงยาแบบนี้เนี่ย
เออพอกันแล้วเนี่ย
เอา
ปรุงสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย
ไม่รวยก็เลี้ยงน้องได้ถึงทุกวันนี้เนี่ย
ใช่
ฉันรู้นะพี่กฐินว่าฉันโตมาก็เพราะว่าพี่กฐินเลี้ยงดูเนี่ยแหละแต่ว่าคนเราสมัยนี้นะพี่รู้ไหมเขาหวังถูกหวยรวยหุ้นกันทั้งนั้นแหละ
เออ โอ้โห
เออ
ฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยนะจะไปซื้อลอตเตอรี่เลยสองใบ
ใช่
นี่
สองใบ
งวดที่แล้วถูกน้อยไปหน่อยห้าสิบใบ
เออ
โอ้
มึงไม่แบ่งใครเลยห้าสิบใบ
น้อยไปหน่อย
มึงใช้คำว่าน้อยเหรอห้าสิบใบ
<laughs> คนอื่นเขาถูก
เอาเหรอ
เออ
มึงจะไปซื้อหวยทำไมสองใบ
เอ้าก็รางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านมึงไม่รู้หรอ
เอาเหรอ
โอ้โห
เยอะไปละสิบสองล้านน่ะ
เอาเยอะสิ
เออนี่รวยขึ้นโอ้โหใช้ไม่ไหวเลยนะแต่ว่าถ้าฉันถูกนะสิบสองล้านนะฉันจะเอาไปทำอะไรแกรู้ไหม
เออ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ทำไรอ่ะ
นี่เห็นลานตรงนี้ไหมเนี่ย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 
เออลานวัด
เออ
เนี่ยหมดเนี่ยหรอ
เนี่ยนะ
เออเดี๋ยวฉันนี่กวานซื้อให้หมดเลย
มึงจะซื้อที่วัดใต้บ้านบ่อให้หมด
เออซื้อที่ตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
ไปแล้วถ้าปีหน้าเขาห้ามากูจะตั้งเวทีตรงไหน มึงซื้อที่กูหมดแล้ววะ
ก็เดี๋ยวค่อยคุยกับหลวงพ่อเขาได้
อ่ะมึงจะซื้อที่ทำอะไร
ขุดบ่อเลี้ยงกุ้งเลย รวยแน่
<laughs> นี่มึงอะความคิดตื้นๆมึงเลี้ยงกุ้งไม่เป็นนะตายคาบ่อยกบ่อขึ้นมานะมึงเสียเงินฟรีๆเลย
ไม่รู้ใช่ไหมนะเลี้ยงกุ้ง เอา
เออ
นี่
ก็คนเราจะลงทุนอะไรก็ต้องศึกษาให้รู้ไง
กูไม่เอาหรอกถ้าเกิดกูถูกสิบสองล้านขึ้นมานะ
ทำไมอ่ะ
กูจะเอาตังค์ไปซื้อเป็ดให้หมดเลย
เฮ้ย
อ่า
ซื้อเป็ด
เออ
สิบสองล้านเนี่ย
ซื้อหมดเลย
เอาแล้วมึงจะทำยังไงอ่ะจะรวยล่ะ
เอาหลายหลายหมื่นตัวใช่ไหมพอมันไข่มาทีมึงเอาไปขายมึงได้หลายบาทเลยนะ
อ๋อเอาไข่เป็ดไปขาย
เออ
สิบสองล้านโอ้เป็ดมึงถ้าจะหลายตัวมึงเป็นหมื่นนะเนี่ย
เป็นหมื่น
อะไรถ้าเป็ดมึงเยอะขนาดนี้แล้วมึงจะเอาเป็ดมึงไปไว้ที่ไหน
ก็ไว้ในบ่อกุ้งมึงไง
อะ
ฮะ
เอา แล้วเป็ดมึงไม่กินกุ้งกูเหรอ
เอาถ้าเกิดว่ากุ้งมึงโดนเป็ดกูแดกก็สวยไปสิ
อ้าวไอ้ทิ้งมึงพูดแบบนี้ได้ไงเนี่ยมึงเป็นเพื่อนกูนะเนี่ยกูลงทุนสิบสองล้านแทบหมดตัวเนี่ยแต่มึงเป็นเพื่อนที่มักง่ายรู้มากอยู่ดีๆเอาเป็ดมาไว้ในบ่อกุ้งกูเป็ดมึงเนี่ยกินกุ้งกูแค่ตัวสองตัวเนี่ยกูก็ขาดทุนแล้วกูลงทุนแทบหมดตัวเนี่ยเข้าใจไหม
ปาก มันหิว เอามา โอ้ ย มึงหยุดหายใจก่อนกูเที่ยงไม่ทัน
ก็กูโมโหอ่ะ
ก็ฝากไว้หน่อย
ไม่ต้องเลยมึงเอาเป็ดมึงออกไปเลยนะถ้ามึงไม่เอาเป็ดมึงออกจากบ่อกุ้งกูนายทิ้งพรุ่งนี้มีวัดโบสถ์ประชุมไม่ต้องมาให้กูเห็นเลย
ทำไม มึงไล่กูเลย
เอออะไรมึงนั่นแหละ
เออกูไปก็ได้
ไปเลยไปไป
ฝากแค่นี้ไม่ได้
เออเลิกครบเลยไปเลย
เดี๋ยวกูไปอยู่กับแม่แม่เดี๋ยวเอายาย่อตาไปอีก กูอยู่กับแม่ก็ได้
ไม่ต้องแม่เดี๋ยวมันเอาเป็ดไปปล่อยร้านแม่เดี๋ยวลูกค้านั่งยังไงเรา
เฮ้ย
อ่ะเป็นทำไมล่ะถ้าเป็ดแดดลูกค้าก็สวยไปไง
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมึงนี่โผล่ไม่ได้เนี่ยเลิกครบเลย
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
กูถามคำเถอะ
ทำไม
ซื้อลอตเตอรี่ยังอะ
เออ
เออ
เออวะ
ซื้อยัง
กูเพิ่งเก็บตังค์ได้สิบแปดบาทเอง
กูก็ยังไม่ฝันเห็นเลขเลยเนี่ย
เออขอโทษขอโทษ
ไร้สาระจริงๆเลย
เออ
อ๋อ
ไป
ฉัน